คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
46แตกพุ่งพี่น้อง
ครับ
เอาสวัสดีครับน้องนิวสวัสดีครับ
ครับ สวัสดี
ขอเวลา8 นาทีนะครับมีอะไรอธิบายไปก่อนนะครับ
ฝันบ่น้องนิวมันเป็นเลขหยังล่ะ
ก็ยังไม่ได้ฝันเลยครับ
โอ้
ก็ตามแต่เลขตัวเดิมนะครับ
ครับ
อืม
ก็คือว่าตัวนี้ก็มั่นใจแล้วแหละครับว่า น่าจะเข้าแล้วแหละครับ
เป็นเลขตามแม่นบ่
ตัวเดียว
ครับเลขตามแล้วก็เลขพวงกุญแจรถครับ
อืม ออกรถใหม่ติ
ครับออกรถใหม่
46 แตก
โอ้บ่ธรรมดาเด้นี่
ครับ
ปาด
46แตกได้รถใหม่
ว่า
ครับ
ปาดโธ46แตก ได้ ซื้อรถเงินสดเลยพี่น้องราคาเท่าใดน้อง นิว
180,000ครับ
บนน่ะพี่น้อง180,000
มอไซค์เด้อพี่น้องมอไซค์เด้อน่ะ
<laughs> ครับ
มอไซค์วัยรุ่น เอางวดนี้ล้านแตก
ครับ
น่าจะเนาะ
อาจจะเขาคิดว่าเขาเพราะว่าก็เขาก็ไม่มาเขาฝันนะครับปกติถ้าเป็นประมาณกลางๆเดือนนี้เขาจะมาแหละครับ
ค่ะ
ครับ
เขาจะมาบอกหรือว่ามาเขาฝันอะไรแล้วก็จะฝันครับ แต่ว่านี่ก็ยังไม่ฝันเลยครับ ผ่านไปวันพระก็ยังไม่ฝัน
โอ้
มีแต่ฝันต่องวดตั้งแต่วันที่16นั่นบ่ค่ะ
ครับ
ตัวใดฮะตอง
ฝันตองวัดฝันว่าจังใดน้องนิวเราความฝันขอ
ก็
ได้เวลาเล็กน้อยนะ
แนวทางอันที่เขามาให้ก็เป็นผู้หญิงผมยาวคนเดิมนี่แหละครับที่ว่าเขามาให้ถูกเป็นประจำนะครับผม
ครับ
ที่เขามาให้เขา2-3งวดติดนี่แหละครับ
ครับ
แต่ว่าก็งวดที่แล้วมันไม่เข้าเนาะมันมาเข้าความฝันที่ว่าผมฝันว่าไปวัดแล้วก็มีทองนะครับแล้วก็ไปดึงลอตเตอรี่นะครับมันไปเข้าเลข46เนาะ แต่ว่าเลขที่ผู้หญิงผมยาวให้มามัน576ครับ ก็เลยว่าถ้าเขาให้มาก็เลยมั่นใจว่ามันไม่พลาดครับก็เลยอยากตามอีก เพราะที่ผ่านมาเลขมันก็ชอบออกตามก้นเนาะ
ครับ
ครับก็เลยตาม576นี่นะครับ
แล้วที่มาของตัวเลข576นี่มาแบบไหนน้องนิว
5 7
ก็ ผู้หญิงผมยาวเขามาให้เหมือนเดิมเลยครับแต่ว่า เขาแวบมาโผล่กลางห้องเลย
อืม
ปกติเขาจะเข้าจากหลังห้องครับเวลาเข้ามาเขาจะมาจากหลังห้อง
576
ครับ
แต่รอบนี้มากลางห้อง
ครับ เขามากลางห้องเลยครับ
ค่ะ แล้วเพิ่นมาให้แบบไหนค่ะ
คือเขามาให้ตัวเลขนี่มันไปอยู่ในขวดน้ำครับ
อืม
ขวดน้ำนี่เป็นคล้ายๆกับขันน้ำมนต์เหมือน น้ำตาเทียนนะครับเป็นขันน้ำมนต์ครับ
ครับ
แล้วในขวดน้ำตัวเลขก็เป็นสีแดงเหมือนเดิมครับ
แดงจึ้งครึ่งเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ตัวเลขแดง
เลขอีหยังไปอยู่ในขวดน้ำเนาะ
เขามาให้ในขวดน้ำครับรอบแรกเขามาเขียนให้
จังเนาะ
ข้างฝาเนาะครับรอบที่สองก็มาเขียนใส่มือให้
ครับ
รอบนี้เขามาให้ในขวดน้ำครับแต่ว่ามันไม่เข้ามันไปเข้าไอ้456นี่ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยว่ายังตามอยู่เพราะว่าเชื่อว่าถ้าเขาให้มานี่มันเข้าครับก็เลยยังตาม
มักออกย้อนหลัง
ครับชอบออกย้อนหลังครับ
ตัวเลขตัวไหนนะที่เพื่อนมาให้สีแดง
576ครับ
576
576
576ในขวดน้ำบ่
ใช่ครับ 576ในคนนำ
หรือว่าแดงจึ้งครึ่งน่ะแต่พุ่นก็บ่ฝันอีกเลยบ่ค่ะ
ไม่ฝันเลยครับ
โอ้เป็นคนฝันยากกันเนาะ
ครับ แล้วแต่ถ้าจะฝันก็ฝันถ้าไม่ฝันก็ไม่ฝันเลยครับ
576 แต่ว่าสำหรับน้องนิวนี่ มักคักตัวใดครับ ถ้าขยายออก576นี่จับคู่ให้นี่
เอา57ก็ได้ครับ
57เนาะ
ครับ57 2ตัว
มัก57
ครับ
5775ชอบส่วนตัว
ก็เลขท้ายพวงกุญแจนั่น035ครับ
เอาเลขพวง้กุญแจ
โอ ออกรถใหม่เนาะ
กุญแจรถใหม่
ครับกุญแจรถ
แกรถใหม่
ศูนย์อะไรนะ
035
035
ครับ ในพวงกุญแจนี่มีเลข46ด้วยนะครับ46แต่ 46มันออกไปแล้วเนาะ
เอาสี่
ออกไปแล้ว ถ่ายมันบอกค่ะ035
ใช่ครับเอาเลขท้ายของพวงกุญแจเนาะ035
ค่ะ
ครับ ออกวันที่เท่าใดรถ
ออกวันนั่นแหละครับ
ที่18บ่
ครับ
16บ่
มือเลขออกเลย
ใช่ครับมือออก
ได้เงินถูกตั้งหลายแสนซื้อเลยมันบ่ครับบ้านนี้รถ
ครับ
เท่าไหร่นะคันละเท่าไหร่นะครับ
แสนกว่าครับ
แสนกว่าน้องนิ้วฟันเลยพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มงวดที่ผ่านมาได้ เต็มเต็มงวดนี้น้องนิ้วจะจัดหนักไปตัว57แม่นบ่ครับ
ครับเอา57นี่แหละครับ
ครับ57
อย่าลืมเลขกุญแจเด้อมากออกเลยเด้คันซื้อรถใหม่ๆนี่
อย่าลืมเลขกุญแจ กุญแจนี่น้องนิ้วสิขยายให้บ่ครับนี่035
ตัดสองตัวบ่
ครับตัด35ก็ได้ครับ
35เนาะ
35
ครับ
ต้องให้ผู้คน ดวงดีดวงเฮงตัดให้นะครับ35นะครับ576 57
แต่มันก็ไม่แน่มันอาจจะมาตัวอื่นก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาเน้นตัวไหนให้มันไม่ชอบออกเนาะมันชอบไปออกกับตัวไม่เน้น
76 ครับ
แม่น
แต่ว่าน้องนิวมารอบก่อนมาปล่อยอยู่นี่ก็แม่นได้สถานที่เก่าแก่นี่
แม่น
ครับ
จ้ะ
ให้ตัวใดก็หางเดียวเลย
แม่น
ก็ให้456ครับ
ครับ
456
ตัดเล่นก็คือ46
ครับก็ตัดให้ด้วย46
46 46 บ่ได้กลับเลย
ครับ บ่ได้กลับ
บ่ได้กลับเลย
แต่เขียน46ให้เลย
ครับ
แม่รัดก็พอให้ห้ามา ถามมาทายถ้ำน้องอยู่นี่
ก็เลยมาหมองเก่าเนาะหมองเคยเป็นเนาะ
มาหมองมัน หมองมันแห้งๆนี่ละ วันนี้นี่คือสิแตกสามโตอยู่ดอกเนาะ เอาเดี๋ยวถ้าตามโค้งสุดท้ายอีกถ้าน้องนิวฝันถ้าเพิ่นมาให้อีกแต่ว่า ในงวดนี้บ่ทันฝัน
ยังครับยังไม่ฝันเลย
ยังไม่ทันฝันนะคะตามเลข เป็นเลขตามผู้หญิงผมยาว มาสุเทียมา ทางหลังห้องวัดดิบัดนี้มากลางห้องเลย
ครับ ใช่ อันนี้โผล่กลางห้องเลยครับ
กลางห้อง
โอ้โผล่กลางห้องเลย ผู้หญิงผมยาว
เอาโชว์ตัวเลข ให้มานี่โอ้เขียนแล้วบอก
เขียนแล้ว
เขียนแล้วเขียนแล้ว
เอาพี่น้องเตรียมแคปหน้าจอนะครับ
โอ้สองหาง
สองหางพี่น้องตัดเหรียญเอาเด้อนะครับแต่ว่าตัวที่น้องนิ้วมักชอบนั่น 57
อ่ะลงแน่ลงเขียนแยกตัวมักลงแน่สองตัวแน่เอาปากกาลงแน่
เอาเขียนก่อนก็ได้
ปากกา
เดี๋ยวสิว่า
ลงไหน
บ่เห็นเนาะ แยกตัวมักออกเลย
แยกตัวมักออกให้หน่อย
อยากให้ FC คนนะ
น้องนิวหายครับ
หายตัวได้
น้องนิวกำลัง
หายตัวบ่
เดี๋ยวก็จะแวบขึ้นมา
เขียนตัวเลขให้อยู่พี่น้อง
แวบไปเอาเลขไปเอาตัวเด็ดตัวแม่นตัวถูกมาให้เหรอ
อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ
แวบไปขอ
มองไปทางอะพุ่นทางปูพุ่นครับพุ่น
อืม
ทางเจดีย์เก่านะครับน้องนิวงวดก้อนยืนอยู่ตรงนี้นะครับขึ้นมาแล้วตัวเลขนะครับโผล่มาแล้วนะครับ
มาแล้วพี่น้อง อ๋อสองตัวนี้57กับ35มากพิเศษ
ครับ
ครับ57กับ35มักพิเศษเลยนะครับ พี่น้องเห็นกันครบแล้วครับผม นี่นะครับน้องนิวคนมีเส้นอีหลีนะครับแต่พัดเจอน้องนิวมานี่ ตั้งแต่อยู่กุดแฮพุ่น ตามมา ถูกทุกงวด เจ้าตัวก็บ่แม่นว่าให้แต่หมู่ถือที่เราก็ถือคือกันน้องนิวนะครับ
อืมครับ
ดีได้ซื้อรถใหม่เนาะค่ะเนาะ
180,000
180,000 พุ่นละ
โอ้ งวดนี้ล้าน แตก
ล้านแตก
สี่ประตูเลยงวดนี้บัดนี้
บานนี้เอา4 ประตูเอา6ประตูเลย
เอาสิ พัฒนาไปเรื่อยๆโอ้ยบ่ทนขี่แล้วพี่น้องบัดนี้
พัฒนาไปเรื่อยๆ ครับ จนบ่มีหมุงสิจอดปลรถ